ก็สวัสดีครับผม มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพุธนะครับที่ แปด มีนาคมนะครับสำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้าก็เสียดายครับ แต้มเดียวบนล่างครับ มี สามสี่หนึ่งสี่ มา สามห้าหนึ่งสาม ครับ แล้วก็ สี่สามสามสี่ ไปคู่หน้าครับ วิ่งรอดนะครับ รูดไม่รอดต้องขออภัยครับ เปิดบ่ายผมทันตัวเปิดที่ เก้าเก้าแปดห้าศูนย์ ครับ เมื่อเช้าเปิด แปดเก้า บ่ายเปิด เก้าแปด เรื่องตัวเปิดบ่ายนะครับ ก็ท่านตามใครอยู่ก็สุดแท้แล้วแต่ท่านครับ เปิดบ่ายผมมั่นใจเพราะว่าผมดวงผมเองครับ แต่ท่านจะมั่นใจตามผมหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้นะครับเนาะฮั่งเส็งบ่าย เก้าเก้าแปดห้าศูนย์ เด่นสุดที่จับได้คือ แปด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด ครับนะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด เมื่อวาน เมื่อวานฮั่งเส็งปิดตามจีนคือท้าย แปด วันนี้จีนปิดอะไรเผื่อมาฮั่งเส็งเนาะพอผมวางพอผมวางจีนก็แปดด้วย <laughs> ขอให้แปดมายัน ยันฮั่งเส็งบ่ายครับ หนึ่งแปดสามศูนย์ สามแปดหนึ่งศูนย์ ห้าแปด เก้าศูนย์ครับ อ่า สามคู่ที่เล็งไว้นะครับ ร้อยมาศูนย์ครับ เนาะ ก็สามตัวครับ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามแปด ศูนย์ห้าแปด ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้า ครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งนะครับ เมื่อคืนสามรัฐ เมื่อคืนสามรัฐไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเจออีกที อ๋อ เมื่อคืนดาวโจนส์ ดาวโจนส์เจาะเนาะ เดี๋ยวเจออีกทีหุ้นดึกครับ